ต้องก้าวไกล ต้องก้าว
14 พฤษภาเข้าคูหา กาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
สมัยอย่างมีอนาคต
การเมืองดี ปากท้องดี มีอนาคต เลือกอนาคตประเทศไทย เลือกพรรคก้าวไกล เลือกนายกำพลแจ่มศรี ผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 8 จังหวัดนครราชสีมา พื้นที่อำเภอพิมาย และอำเภอชุมพวง
สวัสดีครับ ผมนายกำพลแจ่มศรีขอแนะนำตัวอาสารับใช้พี่น้องชาวอำเภอพิมายชุมพวงบ้านเอง ขอโอกาสให้ผมได้เข้าไปทำหน้าที่แทนพี่น้องในสภา เพื่อแก้ไขปัญหาความทุกข์ยากเหลื่อมล้ำในสังคม ที่เกิดขึ้นมายาวนานครับ ให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาคและก็เท่าเทียม ผมขอฝากตัวเพื่อรับใช้พี่น้องวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ เขาคูหากาเบอร์4ขอบคุณครับ
นายกำพลแจ่มศรีผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 อำเภอพิมาย อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 พรรคก้าวไกล อยากได้สวัสดิการผู้สูงวัย 3,000 บาทต่อเดือน เด็กเล็กถึง 6 ขวบ 1,200 บาทต่อเดือน เลือกเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 ปลดล็อกท้องถิ่น เพิ่มงบประมาณ เพิ่มอำนาจการบริหาร เปลี่ยนสปกให้เป็นโฉนด ที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกิน ก่อนปี 2557 เข้าระบบกองทุนพิสูจน์สิทธิ์ให้ออกเป็นโฉนด เพื่อแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุน ปิดสวิตช์3ปอ เพื่อสร้างอนาคตที่มั่นคงให้ลูกหลาน อย่าลืม 14 พฤษภา เข้าคูหา กาเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 นายกำพลแจ่มศรีเบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เป็นสสเขต 8 บ้านเอง นายกำพลแจ่มศรีพรรคก้าวไกล เขต 8 เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4
ต้องก้าวไกลเพื่อการเปลี่ยนแปลงก้าวไปด้วยกัน ให้ไทยก้าวหน้า ต้องก้าวไกลก้าวที่ทันสมัยอย่างมีอนาคต เพื่อคนไทย เพื่อประเทศไทย จะเอาแบบไหนอยู่ที่ใจของ